จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Dist Offset นะคะ ซึ่งกล้องที่เราจะนำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ GOWIN นะคะ รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะอยู่รวมกันกับปุ่มวัดระยะนะคะ ให้กดไปที่ปุ่มวัดระยะได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจที่ เอฟ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะกดที่ Offset เอฟ หนึ่ง นะคะ ซึ่งโปรแกรม Dist Offset นะคะจะอยู่ที่ เอฟ สอง ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ตัวกล้องนะคะจะให้เราใส่ค่าระยะที่เรานำเป้าปริซึมนะคะ ไปวางในตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาแทนนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะใส่ที่ศูนย์นะคะ เนื่องจากเราจะนำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของประตูนะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Input forward นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราใส่ค่าระยะจากจุดที่เราวางเป้าปริซึมนะคะ ไปยังประตูค่ะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมค่ะ หลังจากที่เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กดแมทที่ เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะมาให้เรานะคะ โดยเริ่มจากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมมาให้เราก่อนนะคะ แล้วจึงคำนวณค่าจากจุดตั้งกล้องไปยังประตูมาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า เอช ดี นะคะ จะได้อยู่ที่ สาม เมตรค่ะ สามสิบเจ็ด เซนกับอีก หก มิลค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งาน Dist Offset เบื้องต้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ